สีสวยมากตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ทอมือผมแท้100%เลยด้านหน้าคนยกนิดนึงแบบนี้นะคะชอบแบบคนเรียบแบนแจ้งได้ผมสวยมากจะเป็นผมตรงสไลด์แบบนี้ค่ะ เรียงตัวเส้นต่อเส้นแบบนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าสามารถหนีบดัดเพิ่มได้ทำทรงทำตรงทำลอนได้ทำได้ทุกทรงนะคะ ลูกค้าผมสวยมากความยาวอยู่ประมาณ 20 นิ้วสไลด์ถึง 22 นิ้วสไลด์ค่ะกำลังสวยเลยด้านหน้าเวลาลูกค้าใส่นะคะลูกค้าตัดลูกไม้ชิดบอกเลยว่าเนียนมากนะคะ ลูกค้าเวลาใส่แบบนี้ค่ะไรผมจะชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้ก็จะมีเป็น baby hair แบบนี้ให้นะคะ ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลว่าเอ๊ะจะใส่ไม่เนียนนะคะ ลูกค้าหมดห่วงได้เลยค่ะ รุ่นนี้รับรองค่ะว่าใส่เนียนมากๆนะสามารถที่จะเปียนะคะ ลูกค้าหรือว่ามัดเกล้าทำทรงได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมไรผมสวยแบบนี้รุ่นนี้เนี่ยนอกจากที่นะคะ ลูกค้าไรผมจะสวยแบบนี้แล้วด้านบนนะคะ ลูกค้าเวลาแสกค่ะ จะเห็นเป็นการทอเส้นต่อเส้นแบบนี้รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น slim c2 นะคะ ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าแสกเนี่ยก็จะเห็นเป็นการทอบนลูกไม้แบบนี้ค่ะ ใส่สบายศีรษะมากๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ระบายอากาศค่อนข้างดีค่ะ ชอบโคนยกก็แจ้งได้หรือว่าใครบอกว่าอยากได้โคนเรียบแบนเลยค่ะ แจ้งได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจัดให้ค่ะเห็นไหมจะมัดจุกทั้งหัวเลยแบบนี้ก็ได้เอ๊ะหรือว่าเสยๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ผมนุ่มสวยมากแล้วก็พลิ้วเป็นธรรมชาติมาก รุ่นนี้จะเป็นผมแท้100%นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะหนีบดัดทำทรงได้ทุกทรงทำสีเพิ่มได้อะไรได้ตามชอบค่ะ ใส่น้ำตาลเบื่อย้อมดำได้ไหมได้นะคะ ลูกค้าดูผมด้านหลังค่ะ แบบนี้ รุ่นนี้เนี่ยนอกจากผมสวยแบบนี้แล้วแสกลึกมากเป็นทอครึ่งศีรษะนะคะด้านหลังค่ะ เรายังมีการทอเพิ่มท้ายทอยให้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าใส่นะเกล้าอะไรนะคะ ลูกค้าหรือว่าจะมัดรวบสูงอะไรแบบนี้รับรองความเนียนค่ะ มีทอเพิ่มท้ายทอยให้แบบนี้แล้วก็ผมคือแบบมัดง่ายหวีง่ายธรรมชาติมากๆนะคะ ผมแท้จะไม่เหมือนไหมนะถ้าสมมุติว่าเป็นไหมนะคะ ลูกค้าก็จะมีน้ำหนักกว่าค่ะ แต่ถ้าผมแท้เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่สบายมากๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ผมพลิ้วแบบนี้เลยค่ะ ดูเห็นไหมนะคะ ลูกค้าจะลอนปลายก็ได้ม้วนอะไรได้แล้วดูลายผมเห็นไหมเวลามัดอะใครสนใจรุ่นนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าสีน้ำตาลธรรมชาติผมสวยแบบนี้ผมแท้100%นะคะ ลูกค้าพิสูจน์ได้ ใครรับนะคะตัวนี้ปกติ 16,900 บาทนะคะ ลูกค้ารับวันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นลดพิเศษไปเลยนะคะ ลูกค้าเหลือเพียงแค่ 8,990 บาทค่ะ จะให้แสกกลางแสกซ้ายแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือว่าจะเอาไปม้วนลอนปลายเพิ่มเองได้อะไรได้นะคะ นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้สั่งด่วนๆเลยค่ะ มีพร้อมส่งนะคะ